อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการนักฟุตบอลนะครับท่านใดที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลชื่นชอบในการฟุตบอลก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับเป็นใบ น่าจะเป็นใบ insert อีกหนึ่งใบนะครับของรุ่นท็อปนะก็คือ Yaya Toure ไอคอนใบนี้ฮะนี่ ในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหนึ่งในประการเอ่อหนึ่งในมิดฟิลด์เนาะมิดฟิลด์ที่แข็งแกร่งนะฮะในโอ้โหในยุคแมนซิตี้ยุคนั้นนี่ก็ถือว่า Yaya Toure ก็เป็นแบบ เดอะแบกนะเป็น the best ในกองกลางอีกคนหนึ่งเลยนะได้ท่านใดติดตามดูแมนซิตี้นะในยุคของ Yaya Toure เนี่ยนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งใบที่ น่าสนใจและก็น่าเก็บนะครับเผื่อแฟนแมนซิตี้สนใจเนาะนี่คือด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ Yaya Toure นะ นี่นะครับ ใบนี้ก็จะเป็นใบ insert นะฮะสวยๆอีกหนึ่งใบนะครับของรุ่นท็อปนะครับที่ออกมาเนาะเผื่อท่านใดสนใจ แล้วก็อยากจะสะสมนะครับในรุ่นนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะผมก็จะมีการ์ดลงมาเรื่อยๆนะครับลายเซ็นบ้างนะครับสลับใบใบรันบ้างนะลายชิ้นส่วนเสื้อบ้างหรือ insert สวยๆบ้างนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะส่วนคลิปนี้ Yaya Toure ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ